สวัสดีครับผม ลูกค้าแฟนเพจนะครับ วันนี้มี PS3 มา 1 เครื่องครับ SuperSlim 500 กิกนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ แปลงเรียบร้อยแล้ว พร้อมลงเกมนะครับ26 เกมนะครับ ประมาณนั้น อุปกรณ์ก็มีสายไฟ มีจอยนะ 1 จอย เครื่อง 500 กิกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุด เครื่องไม่เคยแกะซ่อม 100% นะครับ แปลงเครื่องโดยการลงโปรแกรมนะครับ ไม่มีการแกะเครื่องนะครับ ตัวนี้เสียงดังปกตินะครับ แต่ว่าผมปิดเสียงไว้นะครับ เดี๋ยวมาออกมาดูรายการเกมกันเลยครับ ว่ามีเกมอะไรมั่งเริ่มดูรายการเกมนะครับ ที่ลงไว้ทั้งหมด ทุกเกมจะภาพสวยหมดนะครับ เพราะว่า PS3 ภาพก็ค่อนข้างสวยกว่า PS2 เยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้เกมที่ลงไว้ครับ กดเข้าเล่นได้เลยนะครับจอยให้เป็นสีดำนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกปุ่มนะครับ ถ้าลูกค้ารับไปแล้วใช้งานไม่ได้ พังหรืออะไรรับเปลี่ยนคืนนะครับ พวก God of War อะไรนี้ก็ลงไว้ครบนะครับผม โอเคนะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อได้นะครับ